สวัสดีค่ะ ดูดไขมันกันอย่างต่อเนื่องเลยวันนี้นะคะ
กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เวลา 14.47 เนาะเมื่อสักครู่ห่างหายไปดื่มกาแฟนิดหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้ alert hyper อ่ะมาดูหน้าท้องแบบนี้นะคะใครที่มีหน้าท้องป่องๆแบบนี้บ้างเนาะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
เวลาถ่ายรูปอยากจะบอกว่าอาจจะมองไม่เห็นปัญหาที่ชัดเจนเนาะว่าอ่ะอันเนี้ยหน้าท้องป่องๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ทายก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่เคสนี้ ให้กำลังใจคุณหมอตุ้มไปก่อน
อ่า ใช่ คุณผู้ชมทายมาได้เลยนะคะว่าหน้าท้องแบบนี้น้ำหนักกี่กิโล
หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ ฮะ อ่ะใครมีหน้าท้องแบบนี้อาจจะน้ำหนักน้อยกว่านี้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
หน้าท้องแบบนี้สำหรับเคสนี้นะคะ หนักอยู่ที่ 70 กิโลเนาะแต่ว่าเราจะเห็นว่าจากในรูปที่หมอถามว่าที่หมอบอกว่าที่โรงพยาบาลของเราอาจจะไม่ได้ประเมินจากที่ให้คนไข้ของเราเนี่ยส่งรูปมาประเมินเนาะเพราะว่ารูปกับตอนสัมผัสผิวอะไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม ค่ะ อืม
ดูแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ดูเหมือนตึง ดูหน้าท้องจะตึง
ค่ะ
ดูหน้าท้องจะแน่นนะคะ แต่ว่าเรามาดูของจริงนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตือนการใส่ยาชา
อ ม ใส่ยานะคะ
เพื่อที่จะทำให้ คนไข้ของเราสบายที่สุด คือท้องแบบนี้เป็นท้องที่ย้วยมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะเห็นว่านี่ คุณหมอตุ้มรอยแตกลายมาตรึม
ใช่ค่ะนี่เห็นไหมคะ
นี่เห็นไหมเนาะแต่ว่าตอนถ่ายรูปเราไม่เห็นนะ
ถูกต้อง
ว่ามีหน้าท้องที่เป็นแบบว่ารอยแตกลายเยอะนะคะ ตอนนี้เราใส่ยาชาเข้าไปเพื่อที่จะทำให้คนไข้ของเราเนาะสบายที่สุด เคสนี้เข้า2คนเพราะว่าน้ำหนัก 70 กิโล คุณหมอตุ้มและ
คุณหมอ
มาเกา
คุณหมอก้้าวเนาะก็คุณหมอก้าวพูดน้อย เดี๋ยวจะพยายามบิวนะคะ คุณหมอทักทายหน่อย คนไข้อาจจะยังไม่ค่อยแบบ FC เท่าไหร่อ่ะก็ ให้ดูว่าหน้าท้อ่งตึง
ใช นี่
แบบนี้หน้าท้องตึงแต่ว่า เอ๊ะ ของจริงไม่ได้ตึงนะ แน่ของจริงใหญ่กว่า
ของจริงใหญ่กว่า
และที่ที่เรากำลังใส่อยู่ตอนนี้เขาจะเรียกว่า Two Medicine นะคะ ที่
ค่ะ
มีน้ำเกลืออยู่ตลอดเนาะอ่ะก็อันนี้เป็นน้ำเกลือกับยาชานะคะ เพื่อที่จะทำให้คนไข้ของเราเนี่ยสบายที่สุดนะคะ
อืม
และเครื่องที่ใช้ในการสลายไขมันเราก็ใช้เครื่องเดิม Vaser Smooth นะคะ ก็ใช้สลายก่อนให้ไขมันนุ่มก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้หน้าท้องแบบนี้เนี่ย ไขมันเหลว แล้วก็ง่ายต่อการดูดไขมันออกมานะคะ
ค่ะ อืม
แน่นๆแบบนี้ดูจากรูปแต่ของจริงคือย้วยเอาด้านหน้าน่ะหมอรู้สึกว่ามันก็ย้วยๆอยู่นะ
อ่า ใช่ค่ะ
สำหรับเคสนี้นะคะ หน้าท้องแบบนี้ มีรอยแตกลายด้วยแล้วก็มีความหย่อนคล้อยของผิวเนาะ
ใช่ อืม
ก็สำหรับเคสนี้เราจะใช้เป็นการดูดไขมันร่วมกับการทำ j plasma
อ๋อลดรอยแตกลายด้วย
ลบรอยแตกลายช่วยได้
โอ
แต่ว่าถ้าจะให้หายเลยเนี่ยจะต้องเป็นการยิงมอร์เฟียส
้ ค่ะ
มอร์เฟียสยิงจากด้านนอก แต่ j plasma เป็นการยิงพลังงานจากด้านในเป็นคนละตัวกัน
อืม
คุณพี่ผู้ช่วยมีความตั้งใจในการดูเคสมากๆเลยอ่ะก็ ดูยาชาใช่ไหมว่ายาชาจะหมดแล้วเราต้องมาทำการเปลี่ยนเป็นอีก1ขวดใช้เป็นขวดนี้เนาะอ่ะก็เรามาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวหมอจะเอาตอนที่เป็น j plasma มาให้ชมกันเนาะ
ได้ค่ะนี่ใช่บีบแบบนี้เลย
ใช่ไหมอ่ะ อ๋อมีบีบท้องยิ้มให้ดูด้วย
เลยค่ะนี่
วันนี้คุณลูกค้าเข้าชมเราเยอะมากเลยนะ
ใช่ติดตามตลอดเลยนะคะ
วันนี้เราไม่ได้ส่งไลน์กันเลยเนาะคุณลูกค้าแบบน่ารักมากๆอ่ะใครที่มีหน้าท้องแบบนี้นะคะแนะนำเลยว่าควรที่จะทำ
<laughs>
j plasma ร่วมด้วยเนาะอ่ะแผลที่ทำก็เล็กมากๆเลยนะคะนี่อยู่ตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองๆชิดไว้คือไม่อยากให้ยาชาออกมาเราก็เลยกักเก็บความเป็นยาชาไว้อยู่ตรงที่มีเข็มเหลืองๆนี้มีไอเนี่ยรัดไว้เนาะที่ตรงมือคุณหมอกล้าวเนาะตรงนี้เลยเราไม่อยากให้ยาของเราไหลออกนะคะคุณหมอจริงๆมีไขมันปริ้นออกมานิดนึง
ค่ะ
ใช
อ่ะอยาก่ได้ไขมันได้ไหม
มีเม็ดไขมันได้ค่ะเดี๋ยว
อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
นี่คือน้ำพุ่งอันนี้คือน้ำ
พร้อมออกแล้ว
นี่เม็ดไขมันปิ้นออกมาเลย
ขอหน่อยคุณหมอกล้าวดึงอย่างนี้ให้หน่อยสิอ่ะมองไปทางอื่นก่อนอ่ะ <coughs> คืออยากให้คนไข้ชมเม็ดไขมัน นี่
โอ้
อ้าว
ขอฟอเซป
ขอ forceps หน่อยนะคะคือเราอยากให้ชมทุกบรร่ยากาศจริงๆว่าอาเควนะหน้าท้องแบบนี้
ใช
ไขมันก่อนที่จะทำการ
อืม
melt ด้วย vaser เนี่ยก่อนที่จะทำให้ละลายเนี่ยเรามาดูว่ามันเป็นก้อนแบบไหนที่เอาออกมาจริงๆคุณหมอตุ้มพยายามเค้นไขมันที่เป็นก้อน
ใช่
น
<laughs> โอ้
ี่ อันนี้เป็นไขมันที่ ยังไม่ได้เกิดจากการละลายเราจะเห็นเป็นเม็ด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 แบบนี้หมอว่าเดี๋ยวหมอขึ้นต้นอันนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้คุณหมอตุ้มหาไขมันให้หมอก่อนโอเคค่ะอย่าเพิ่งทิ้งนะขอเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณหมอตุ้มดูท่าทางขมักเขม้นมากเพื่อความที่แบบว่าจะเอาไขมันมาโชว์เนาะที่แบบก่อนที่จะละลายอ่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมออกมากคุณหมอ
ใช่คุณพี่เขาก็จะได้ชมด้วยว่า
ค่ะ
ไขมันก่อนที่จะละลายที่เป็นเม็ดมันเป็นแบบนี้แล้วพอละลายแล้วเป็นน้ำมันเป็นแบบนี้ที่แบบละลายกลายไปเป็นแบบหลอมกับน้ำไปเลย
อืม อืม ค่ะ
เอาอันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ถูกติดออกมาที่อยู่ที่ผ้าแสดงว่าไขมันทะลักนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไขมันทะลักเลยนะคะโอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาก้อนไขมันก่อนคนไข้เขาจะเชื่อไหมว่านี่คือก้อนไขมันของเขาจริงๆนะถ้าไม่ทำออกมาให้ดูน่ะ
ใช่อันนี้ให้เห็นเลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะคะขออนุญาตใส่ยาชาก่อนนะคะ